วันนี้ เดี๋ยวจะทำคลิปไว้เพื่อ ได้เป็นข้อมูล
สื่อการเรียนรู้
หรือว่าได้เรียนรู้กันนะครับ เพราะว่าแปลงนี้เป็นยางพารานะครับของแม่รีก็คือแม่ของพี่ สุรัตน์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองใส่ ใช้สูตรหนึ่งนะครับ ของ GreatGrows สูตรหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองใส่กันทำเป็นคลิปง่าย ๆนะครับ วิธีการหว่านนะครับ เนี่ยนะครับตักหนึ่งช้อนนะครับหนึ่งช้อนก็เดินแบบนี้เลยครับเนี่ยเดินง่ายๆอย่างเนี้ยเนี่ยหนึ่งช้อน นะครับ เดินมาเลยนะครับ เนี่ย ระหว่างต้นแบบนี้นะครับ หว่าน นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับโน่นถ่ายพี่ชูรัตน์กับพี่อ้อยด้วยนะครับ
นี่นะคะวิธีใส่
นั่น นะครับ นี่พี่ชูรัตน์นะครับที่เดินหว่านแบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆโน่นนะครับ เดินเป็นโสดเป็นโสดไปเลยมันง่ายนะครับ สมมุติว่าต้นนี้มันตายนึ่งคือเป็นโรคนะครับ ที่กรีดแล้วน้ำยางมันไม่มี
ค่ะ
ให้เราตัก4ช้อนเลยนะครับ ตักแล้วโรยแบบนี้เลยนะครับ ระหว่างห่างครับ
โดยรอบวงโคน
รอบวงโคนเลยนะครับ ประมาณ1 เมตรหรือเมตรครึ่งก็ได้นะครับเพราะรากยางดังนั้น เนี่ยให้รอบแบบนี้ แล้วก็เว้นไว้ สัก1 เดือนนะครับ แล้วก็กลับมากรีดใหม่ นะครับ เนี่ยมีแค่นี้รายละเอียดนะครับ เพราะว่าเรื่องสวนยาง นานๆเราถึงจะได้ทำคลิปกันเพราะส่วนมากจะเป็นสวนปาล์มกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ